สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ลุงมาพักที่ปั๊มน้ำมันมี FC มา
พูดภาษาเลยนะ
หา อืม
ผมฟังหัวหยอง
นะ ก็ตื่นค่ะ เออ เออเออ อันไหนดีที่ไหนดีลุง
ครับครับเมื่อกี้คิดเขาว่าแวะที่ปั๊มเขาไม่บอกนะเราขับตามตูดเข้ามา
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
ไม่นี่เลย
สบายดี
เออ
เมื่อกี้ชั่วโมงที่แล้วก็พี่นวัดแวะใช่ไหมครับ
เออว่าคุยกันอยู่นี้
อืม ครับ
โอ้ย
มีเบอร์โทรทุกคนเลยบ้างนี่
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
อย่าให้เว้าเลยลุง
อ้าว
ตลอดตั้งแต่มื้อแรกมา
ครับ
จนแม่ตายไปแม่เกิดไปจากสารแล้วว่าคันคันหักผู้ใดก็หักไปโลดเด้ออัน
อ๋อครับ
แม่นั้นที่ว่าหักลุงพลหักตลอดเด้จนมาเมื่อนี้นะงานข้าวดำก็อยู่ใกล้บ้านเนาะ
ครับ
พระเจ้าก็เฮ็ดกฐินกันนั้นแล้วบัดนี้จนมาเว้ากับเจยว่า อันอ้วนก็ซาอ้วนก็กิ้งไปเอา
FC ดีใจ
ครับ
เออ
เห็นลุง
วันนี้จน
น้ำตาไหล
แอบนั้นเพราะว่าเข้าไปในคอมเมนต์นี่เว้ายังบ่ได้ไล่แม่นบ่มันมันแคนนะ
ดีใจน้ำตาไหลเห็นลุง
ครับ
มันเฮ็ดมันยังกันนะเออ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
โอ้
ก็มาหลายครั้งมามาหลายครั้งอยู่เด้พวกผมก็ผ่านนี้
บ้านเปียอยู่บ้านไปแล้ว
FC ดีใจน้ำตาไหลเลยนะคะ
สอง
เพราะว่าเห็นลุงนะคะได้กอดลุงด้วยนะคะ
อัน นึ่งข้าวมาให้ นึ่งข้าวทอดปลากับปลาแท้ชาติเจ้าของทอดกรอบมาให้แล้วก็
พอดีเลยเปรี้ยวกินข้าวยังไม่อิ่มนะ
น้ำพริก อ๋ออยู่ไปนำมาพี่นวัดแล้วนี่ไปกินอยู่เด้อ
ฮะ ฝากพี่นวัดไปแล้วตายเรา
อ๋อกระโถ
ปุ๊กินหมด
กระยานว่ากระยานว่าหมากระยานว่า
ดูไอ้ปูดิหุ่นยังกับถังเบียร์กินหมดบ้างวันนี้นะ
ปุ๊กินหมดแน่เลย
อันบักน้ำกันนึ่งหมากับบักน้ำเจ้าของเนาะแล้วก็อันน้ำพริกกันไอ้ป่านก็มาเฮ็ดใหม่แล้วแต่ว่าอีว่าข้าวต้มนั้นว่าให้ได้กินทุกคนเด้อข้าวต้มนะพี่หางใส่ถั่วก็ใส่ถั่วแล้วพี่นวัดใส่ถั่วอยู่ไหนนั่นกัน
เยอะ เยอะเยอะเปล่า
เออไล่อยู่ได้กินไปทุกคนนะเนี่ยทั้งทั้งใส่พระขวดดำทั้งบ่ใส่พระขวดดำ
นั่นบอก นั่นฮันแนวนะว่าภาษาเลยแล้วฮันแนวเนี่ย
โอ้ย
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 อันคุยเมื่อกี้ยังว่าแบบไม่รู้แกว่าอย่างกับพอรู้เรื่องนะคนผู้ไทยเจอจังหวัดเลยนะคุยกับไม่รู้เรื่อง
เยี่ยมหมด โทรไปห้าไอแอนโทรไปห้าแอนแล้วเอาระเบอร์นี้ระเบอร์ใดอันบ้านนั้นมีสองคนเนาะป้าแตนบนป้าแตนคำเนาะวันนี้
ครับ ครับ
ป้าแตนนั้นนะก็บ่รับจักเทียแล้วโทรไป แล้ววันนี้ไอแอนรับแอนเบอร์นี้นะบ่รับแม่เอาเบอร์ใหม่
ครับ
แล้ววันนี้เอาเบอร์มาแม่
อืม
เบอร์นี้ไอเปียวรับบ่รับอยู่แม่ก็เลยเบาเลี้ยงเสียเลี้ยงยังกันเบิ่งดูว่าก็เปลี่ยนว่าซื้อยาเดียวสี่ตัวแล้ววันนี้ตัวนี้เอาไว้เป็นที่ระลึก
ครับ
มาเบิ่งแล้วป้อเบิ่แล้วแล้วพี่น้องว่าเดี๋ยวซื้อให้ไหมก็ได้ดอก
ครับผม
แล้วว่าชื่อนั่นอยู่
เดี๋ยวก็ทำเสื้อใหม่ออกมาแล้ว
เออแล้วว่าอันเป็นครีมกันแดดเป็นสบู่นั้นใช้สองปีก็บ่เบิดอันว่าแต่โปรอันใดมาเนาะกันฮู้ดีเนาะแล้ว
ครับ
อันมีโปรใดมากันนั่นคือเก่าเนาะเอาป้าเราบ่ลงบ่เราหาล้านบ่
บ่แม่นค่าแอดมินน้อยรับบ่
เออบ่เป็นหยัง
รับบ่ ลงมาได้ป่ะ
เออป้าห้อมมันใหญ่ที่ห้อมบ่ให้ห้อมก่อนแล้วป้านั่น
มา
สรุปแล้วว่า
บอกเดินไปดูป้าไอ้ป้าจุ้ยกอดหน่อย นะเราผ่านตลอดต่อไปถ้าเราผ่านเส้นนี้ก็จะได้แวะบ้านบ้าง
อืม บ่ให้แวะบ่
อ้าวทำไม
ทุกอย่าง
บ้านมันหลังใหญ่บ่
ทุกอย่าง
เออคนเรามันก็ธรรมดาแหละนะ
เนี่ย สมมติอันยานคำยานคำยานอันนั้น บอกลูกสาวว่าเนี้ยอันแม่นะที่ตามลุงพลนะอันลูกสาวนั้นเจ็ดงานอยู่วันนั้นเนาะจ้านาทุกแล้วยังบ่ยังบ่ยอกกับทีบอยู่
ครับ ว่า
ว่าลูกเคยปล่อยว่าเด้
นี่ไงชิดมาถึงแล้ว
อ้าวแวะเร็วแวะ
เออ คนเขามาเขาก็แวะตายแล้วครับ
มาเลยมาเลยลูกเคยปล่อย เออนึกว่าทิศน้ำมันกายแล้ว
มาถึงแล้วนะ
โอ้ยสิแวะปั๊มก็มีทูบ่
ปั๊มมันงาม
นะนี่ แม่คนที่พ่อเตรียมให้เสร็จนะ
โอ้สวัสดีครับแม่เฒ่า
รับมาได้ลูกเคยกันรถ
เดี๋ยว ผู้ใดดีที่ใช้ดีทั้งผม เออนั่งแม่เฒ่านะลูกสาวไปไทยบอกว่าลูกสาวเก็บเสื้อผ้า
บ่
ผ้า
บ่รับมาได้ กันรถ
รับบ่ได้รับบ่ได้ว่าซั่น
รับอะไรก็รอ
น้องน้องน้องเขาไปอบรมอยู่อุดรบ่
เออ
เดี๋ยวผมสิกลับไปดูแลน้องนะ
เอาอันนี้อันนี้นี่ ป้านี่มันจังว่ามันยังป้าบ่ให้ทึกยักทึกมันยังไง อันนี้นี่ลูกลูกติดหมาอันนี้ก็ลูกติดหมาแต่ว่าเท่านั้นรักจึงก็นั่นอันนี้ลูกเศร้า ลุงหังอันผู้นั้นผู้นี้
ครับ
เราอันเรายกกับติดนั้นเรากับเดียมวนเนาะอย่างมันคุมกันเนี่ยเรา ก็มีแค่ มีแค่ลูกเศร้าป่านี่อยู่อัน
แล้ว
ฮะ
ลูกสาวกี่คน
ลูกเศร้าห้าคน
แนะนำแนะนำให้ทุกอย่างนะอันนี้
พูดคนเดียวพูดคนเดียว
อันนี้แค่
แม่เท่า
คิดเจอไม่เท่าแล้ว
อยู่ลุงบาบาที่ข้าวันนี้
ผมผมสิไปอยู่ผู้เรือแล้วเด้บัดนี้
นี้ลูกเศร้าละ
ก็เพราะเป็น ก็เพราะเป็นไม่ยากเนาะ
เอาก็แม่เท่าผมเนาะ
เออแล้วนึกว่าติดไก่ไปแล้วนี่นะ
นะ
โทรห้าก็บ่รับ
เอาโทรหาเบอร์โทรผมเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ที่หลังเอาเบอร์โทรเขาปล่อยแม่โทรหาผมบอก
กระล้น กระล้นใจใจแล้วแสดงว่ากับหังโนล่างคุณหมุนใช้มาอันเนี้ย จนมาเมื่อคืนนี้ว่า
หันแนว
ต้องหัดเป่านะภาษา
เออหันแนว
หาแนวหาแนว
เบาเบากับเพียนวันนะบ่ยักอันนั้นห้าแล้วแค่นี้นะเมื่อคืนนี้สัมภาษณ์ว่าโอ้ยมาหังก็ได้เจอกันหรอกวัน
ครับ
นี้เศร้าหลายห้าปีนวันมาก็
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไร
ผู้สาวอยู่ใส่แม่เฒ่าเจ้าเห็นบ่เนี่ยผมมาผมก็เนี่ยมาหาแบบ มานั่งหนีเห็นบ่เนี่ย
มืดเป็นจะได
นั่นนี่
บ่เอาลูกกับเมียมาอยู่นำเนี่ยนะไอ้ใส่ใจเฮ็ดที่เพชรย่างแม่น่ะเป็นกำลังใจให้ตลอด
ไว้นี่เหรอ
มารถไอ้ เฮ็ดที่เพชรย่างอยู่นำกันเนาะ
บอกแต่ว่าเมื่อแห่มาบอกผมแม่ก็เอาลูกสาวแม่ไปอยู่นั่นเองดีกว่า
โอ้บอกว่าคนแก่จะน้ำนะอันเบิ่งออกก็แห้งแล้วเบิ่งออกเบิ่งออกบ่ต้องเลยนี่
อันนี้แม่เฒ่าผมเด้อ FC เด้อ
อืม
นี่แหละครับป้าจุ้ยแม่หรือแม่จุ้ยนะครับผมแม่หมอกอยนะครับ
ฮะลูกสาวเป็นหมอ
แม่ครับ
แม่หมอป่วยแม่หมอจิ้วหมอจิ้วแท้อยู่โรงพยาบาลวิภาวดีรังสิต
ว้า
อยู่รังสิต
โอ้ย
หมออยู่รังสิต
โอ้ไม่ธรรมดา
แต่น้องก็คนนี้นะเนาะ
หมอหมอละหมอคู่กับยูทูบเบอร์นี่ล่ะ
นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ใช่ผมบอกว่าไอ้หมอเชื่อใจเขาได้จังไหนแม่
ให้อยู่อันกับอันกินไม้กัน ไปจุยสมบูรณ์ตุ้ยนี่
ผมก็เปิดเผยครับ
ชิดถึงเรียกแม่เฒ่า
อันแล้ว
สาวสวยนี่เอง
เอ้ยจิโก้แก แสดงว่าจิโก้ไปใดมาใดวันเนี้ย เอาฟังไม่รู้เรื่อง
ครับเขายังฟังไม่รู้เรื่องตื่นเต้นอยู่
อืม
ตื่นแล้ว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 
นอน มาอยู่กับแม่นะลูก
เหมือนเหมือนใครรู้ไหมเนี่ย เหมือนแม่อ้วนไหมเนี่ย
เบิ่งเงินจี
แต่บ้างมั้งเถอะ
ไอ้สิ
ติดป้าแตนตั้งแต่มาแล้ว FC ไม่ยอมปล่อยเลยนะ
นี่เมียนี่เมียนี่เมียโอ้ตอนนี้น้องไปอบรมอยู่อุดรเป็นบ่แม่แม่บ้านหมู่บ้าน เดี๋ยวผมจะเฝ้ากลับไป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 ดูแลน้องให้เด้อ
ทางทางนุ่มน้ำมูกน้ำตารับมาได้ เจ้าคือว่าจังสันไอ้ป้า
หมอปล่อย นี่ครับลูกหมอปล่อยครับ อ้าวมามามา
ไปลูกปุ้ยแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้ะ
ตอนนี้กี่คนแล้วครับ
อยู่กับสมร ชาแนลแอดมินน้อยหลับนะเอฟโอไม่หลับ
แต่ป้าไปเลี้ยงเข้ามา
คิดว่าแอดมินหลับ
หมออยู่รังสิต
อ๋ออันนี้คนนี้เป็นหมอ
หมออยู่นี่แหละหมอปล่อยนี่แหละ
อยู่ไหน
อยู่อุดรตอนนี้น่ะ
อ๋อ
อยู่หลังอันอยู่หลัง
ก็บอกอย่างนี้สิที่บอกกับแขกค่ะ
บอกดูฟัง
อยู่หลังที่
แต่ยังมาเนี่ยมาหามาพ่อแม่เฒ่าแล้ว
โรงพยาบาลนี่ค่ะ
ยังมามาพ่อแม่เฒ่าแล้ว
อันนี้อยู่รังสิต
หาลุงชิดอีกแล้วเหรอ
หมอจิ๋วใช่ไหม
มานี่ก่อนเดี๋ยวลูกมามาเร็ว
แต่เริ่ม
แม่เอาไปหาลูกศิษย์
ไปย้อนเอาทุกเขาเนี้ยแล้วก็มาให้เรียนเรียนไปแล้วก็ชมไปข้องเรียนลูกแต่ละคนนะเอา เอาคุณแม่ว่าลูกคิดว่าคิดเมียแต่ว่าเขาก็หัก
ครับ
หักหักว่าเบิ่งแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมซื้อพาไปครับ
ทุกคนพี่หนูนาได้หม้อหุงข้าวจิ๋วมา ว่าแต่อันเล็กขนาดนี้มันจะใช้หุง